อ๋อ โอ้ยเสียดายของได้บาทเนี่ย
โอ้โหยนี่มันปลาโฟนี่ว่า
ปลาทูปลาทู
<laughs>
วันนี้ก็คือเก่าครับของหมักแม่ท้องนาพอแสวงวันก่อนน่ะคุณทำน้ำพริกปลาทูทิ้งไว้ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ทิ้งสิ
เออ
ทำใส่ถ้วยไว้พ่อแสวงเขาก็อุ้ยอร่อยเขาชอบ
อืม
เขาบ่นติดปากเขาอยากกินอีก
เหรอ
เออ
ลูกชายก็เลยจะสนอง
ก็เดี๋ยวทำให้กินเดี๋ยวทำให้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวถามพ่อแหวงก่อนพ่อ
อืม
วันนี้ลูกชายก็จะทำให้นะ จะกินไหวไหม เออ
กินได้หรอกถ้าคุณรัชนีดูแลอยู่
อ้าวเวน
<laughs>
อ้าวเวน
อันนี้คือเรื่องจริง
อ๋อติดติดใจฝีมือคุณรัชนีทำไว้วันก่อน
เออ
แซ่บหลายวะที
แซ่บขนาดแซ่บเบิดทุกคนไหม
เออ
อืม
คนเฒ่าสองเฒ่าลงกันแซ่บครับ
ใครกินก็อร่อยบ้างนั้นเถอะ
เออไปละ
พี่กำภูเขาไม่ให้หนูทำนะพ่อเขาจะทำเอง
อ้าวคุณรัชนีคุณมาทำดีกว่า
เอา
อ่ะ
เอาเป็นงั้นนะ
ให้คุณมาทำดีกว่าไหนไหนเดี๋ยวพ่อเขาก็ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบดีกว่า
เออ เอายังไง
ของคุณน่ะเขากินแล้ว
อ่า คุณอยากทำเอง
เอาของผมมั่ง
อ่าน้ำเดือดแล้ว
อาจจะอร่อยกว่าก็ได้อ๋อ
เอาพริกไม่ต้องต้มแล้วกัน เดี๋ยวใส่พริกป่น
เฮ้ยเอานี่แหละ
พริกป่นมันหอมพริกป่นหอมกว่า
มันจะหอมไม่เอาไม่เอาสูตรนี้เอานี่เอานี่นี่นี่
นะ
จริงๆปลาทูไม่ต้องต้มก็ได้
ต้มต้มต้มค่ะ
โอ้ยผมไม่เคยต้มหรอกผม
ไม่ได้พี่กำภูมันคาว
อ่าตามใจตามใจ
มันคาวต้องต้ม แล้วน้ำปลาทูมันก็จะออก
ไม่ต้องห่วงเรื่องคาวเพราะว่า
ไม่ได
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคใส่ลงไปเนี่ยดับทุกสิ่งอย่าง
้ เอาน้ำปลาร้ามาเทใส่เลยจ้ะ
น้ำปลาร้ามาใส่อะไรตอนนี้
พี่กำภู
โอ้ตายแล้ว
ปลาใส
ใส่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้า
เอา
กูนั่นน่ะ
เว้ยเนาะเอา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 
คือเถียงเหรอ
มันไม่ใช่สูตรที่ผมทำทำแบบเนี้ย
ไม่เอาทำแบบสูตรรัชนีสิ
อ้าวน้ำปลาร้าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ อยู่ตู้โน้น
ใส่เยอะไหมครับ
กะกะเอากับปริมาณน้ำ
เอานี้กันดีกว่า
ไม่ต้องกังวลค่ะ ยังไงก็อร่อย พอแล้วเยอะไป พอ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 
นิดนึง
พอจริงๆพอเออ
เอ้ยคุณ
พอมันเข้มข้นพี่กำภู
อือหือสูตรผมต้องเข้มข้นทำอะไรต้องเข้มข้น
คือสิเถียงกันเมื่อยนะบ้าน
ไม่ได้
เหนื่อยอ่ะ
นี่นี่นี่เขาตื่นมานึ่งข้าวแต่เช้าเด้นี่คุณรัชนี
โอ
กินกับป่นปลานี่ก็แซ่บได้นี่
้ ใช่จิ้มข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนี่ยตุ้ยป่นปลาได้ครับพี่น้อง
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาก็โอ้ยเมื่อคืนนี้นอนหลับดีอากาศที่นี่เย็นเย็น อากาศเย็นสบายจังเลย
อืม
เออนี่เปิดไฟแรงมากจริงๆนะเนี่ยยังกับที่บ้านผลิตแก๊สเองอย่างนั้นแหละ
โอเค โอ้โห
เออเป็นบ่ล่ะพี่น้อง เป็นบ่เฮ็ดกับเขากับปลากับอุ้ยจัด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 อุ้ยจัดจัด
เฮ้ยเฮีย
นี่ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แจ๋ว นี่ โอ้โหเฮ้ย เรื่องงานครัว เฮ้ย
ว่าจะไปสิแข้งคนนั้นเด้อ
อ่าห่วย
พ่อบอกว่าอย่าซิดอย่าซิดแหงป่านนั้นเด้อคราวหลังเดี๋ยวมันจะหล่นลงพื้นถือกองเข่ามามันจังไดตา
เอาถือมา
อ้าวที่เรียบร้อยแล้ว
สุกแล้วบ่
โอ้อันนี้เฮ็ดบ่เป็นหรอกเด้อพ่อใหญ่
เอาคือเอาตัง
มันบ่มันบ่สุกเลยเท่า
สุกแล้ว
คนนั้น
สวยเนาะ
เออ
นี่ข้าวสวยใช่ไหม
ข้าวเหนียว
เห็นมันสวย ส่วนพ่อแหวงก็จะปฏิบัติการ โยนข้าวใส่กระติบนะคะ
อ๋อ โอ้ยเสียดายของได้บาทเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะลงแล้วพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขึ้นมาก่อน
โอ้ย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 เฮ็ด
เอ๊ะวันนี้หมดท่านตื่นบ่นี่
เอาธรรมดาก็ได้ดอกโอ้ยไม่ต้องโชว์ดอกไม่ต้องโชว์ดอก
เฮียเลยเฮียเลย
โอ้ยเสียดายข้าวได้บาทเนี่ย
เอาสิได้หยังกินได้ตัว
น่ะพ่อบอกกินได้
โอ้ยกินไปเลยพอมันตกพื้นแล้ว
เขาคือเราก็กิน
เอาให้หมาก็ได้พ่อใส่กระติบให้หมา
อ๋อพอก็จะกินได้
พ่อจะกินทำไมเราไม่ต้องเสียฟอร์ม
โอ้ยความแม่นยำหายไปแล้ว
มันเป็นยังไงมัน
ว่ามันเข่าแล้วบ่
มันมันบ่ทันตื่นบ่นี่ฮะเฮ็ดข้าวเฮียนี่
มันตำเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวมันฟงเข้าตา ใช่ไหม
เห็นคุณทำแล้วดิฉันก็รู้สึกเกะกะสายตาอยู่นะ เขาลอกไม่ได้ลอกอย่างนี้เออลอกทั้งแผ่นเลยเอาครีบออกก่อน เอาครีบออกแล้วก็เออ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 
น้ำปลาร้าครับ ที่เราต้มไว้เนี่ยนะฮะต้มแล้วต้มอีกนะน้ำปลาร้าของจริงเขาสุกอยู่แล้วนะ แล้วมาต้มใส่ปลาทูอีกก็
มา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 
ยิ่งสุกเข้าไปอีกนะฮะ ป๊าบ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราก็ใช้ ครกของเราในปรุงเป็นไงครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาชิมนิดหนึ่งอันนี้ไม่ได้ปรุงอย่างอื่นเลยนะ น้ำปลาร้าล้วนๆกับเนื้อปลาทู อืออร่อยจริงฮะ ไม่ต้องเติมอะไร ชูรสน้ำปลาไม่ต้องเลยเอาเท่านี้ อันนี้รสชาติที่ผมชอบนะครับ
ใส่ต้นหอมนิดหน่อยใบใบหอมอะค่ะ
อ่า ถ้ามีใบหอมก็เอามาเอาไปโรยเอาไปโรยที่หน้าถ้วยแล้วกันนะฮะแม่ตื่นยังครับพ่อ
โรยเดี๋ยวค่อยโรยก็ได้
อ่าเดี๋ยวเชิญมาทาน ของชอบของแม่เขาเดี๋ยวไปเก็บและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีให้เขาก็คือผักสดนะฮะแม่เขาชอบกินผักสด มากเดี๋ยวคุณรัชนีวานไปเก็บผักให้หน่อยก็แล้วกันนะ อ่าทำน้ำพริกเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าเอ๊ะทำไมคุณรัชนีเขาไม่มาสักที ผ่านบ้านคุณยายทองนาคตื่นหรือยังเนี่ย
หนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาบ้าน
อ่าตื่นแล้วเหรอแม่
ยามแลง
น้ำพริกเสร็จแล้วนะ
ลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐานอยากอีอ้อมอมกอดอ่อนๆก่อนสินอน
เดี๋ยวไปทานน้ำพริกปลาทู ตื่นแล้วกำลังอาบน้ำแต่งตัวออกจากห้อง
เคยหัวซา
หุยอากาศดีนะ
เป้ามาหานั่งวิปัสสนาเมื่อคืนเมื่อวัน
ดอกไม้สดชื่นมากเลย นี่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 โอ้โห นี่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  งามกำลังงามเลยเนาะห่วย คือมาแบบว่าโลภมาก
มันน้อยอ่ะ
แต่อย่าไปตัดต้นเล็กนะเอาต้นเล็กไว้ให้มันปงให้มันปงเอาต้นใหญ่
อยาก
ผักผักเขางาม
มีพื้นที่พื้นที่ให้เขาโตไง
คือมันมันบริหารดินได้บริหารปุ๋ยได้นั่นแหละครับ
อ่า
เออเอาเอาใบเอาใบไม่จะทิ้งใบไปทำไม
นี่เหรอ
เออเอา
มันไม่ตายเหรอ
ตายนี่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 เห็นไหม
ทำไมเอามาปลูกน้อยจังเลย
อืม
ไปเอาต้นพันธุ์มันมาขยาย
เนี่ย
งามแบบคมคำเป็นสาวดำใจดี ถึงตัวดำปีแต่ก็ยังมีที่ขาว อย่าเพิ่งมองข้ามว่าสาวดำเป็นลาว ดีกว่าคนขาวที่มีใจสีดำ งามแบบคมคำเป็นสาวดำใจดี แดดทนฝนสีนี้ทนทานจังฟ้ารงฟ้ารังก็ยังติดใจในสี
เผ็ดไหมแม่ พอดีอร่อยไหม
อร่อย
อ่านี่
เอากินละ
ลูกชายทำนะนี่ลูกชายทำนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอีกแล้ว
ขอให้โชคดีปีใหม่
โอ้ แล้วเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม นอนหลับดีไหม
นอนหลับดี
หลับดีแล้วโอ้วันแรกๆน่ะเขา มีอาการได้กลิ่นสี
มันโชคกินสีเมืองสีเดี๋ยว
เออ ได้กลิ่นสีก็เลยอึดอัด
จ้า บอกทำใจไม่ออก
เออ หายใจไม่ออกตอนนี้กลิ่นสีมันหายไปแล้วใช่ไหม
หายละ
อืม
สบายละ
นอนหลับสบายแล้ว ผักนี่เพิ่งจะไปเก็บมาสดๆนะเนี่ยฮะดูเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
งามค่ะ งามค่ะ
ก่อบักใหญ่ ผักกำลังงาม
เพราะมีบานพักที่
อืม
ข้างในพักที่ไปบานอีก
อันนี้พี่สำลินเขาเอาไปปลูกไว้นู่นตรงไอ้ต้น มะนาวต้น อะไรที่เราปลูกไว้ในซีเมนต์น่ะ เออมันโตเร็วมากเลย ใบงามงามเช้าๆแบบนี้ได้น้ำพริกกับผักสดก็โอเคแล้วนะ
สู ก็งาม
นอนนอนสบายปะล่ะ
สบายโพดพอ
ของพอ
บ้านไม่ดีบ่จ้ะ
ป้าโธ่
สุดยอดเลยติ
นอนสองขึ้นที่แรกสามขึ้น
อืม
แม่บ่ให้กางมุ้งบ่ให้ปิดประตูบ่ให้ปิดหน้าต่าง
อืม
เกียบตายวะ
เป็นหยัง
นุ่งมันเขานี่แล้วเขาตอมหน้าตอมตากาตัวนั้น
เออ
แม่ก็กัดคือกันพอได้ยินเสียงตีอยู่เติมเติมเติมอยู่
มันไปกัด มันบินเลย เสียงบินเลย
มันบินผ่านเฉยๆ
บินผ่านไปบิน
บินผ่านแล้วก็ไป
เออ
บินผ่านแม่ใหญ่ทองนาคปั๊บมันดูแล้วแม่ใหญ่ทองนาคไม่น่ากัดมันกัดตะแหวงดีกว่า
ไม่ใช่ กัด
ใช่ไหม
กัดก็มากัดเท่านั้นเนาะ
เออ ทีนี้จะแก้ปัญหาให้แม่ยังไงคะพี่กำภูคะ
ก็
เอาติดมุงรวดแล้วเดี๋ยวบัดนี้
อ่ะ
เอาจะติดมุ้งลวดเหรอ
เออมันก็บ่กัดกันตัว
เออเฮ้ย
สั่งช่างเขามาวัดแล้ว
แต่ว่า ประตูบ่ประตูปิดบ่ได้ มันต้องเข้าประตูเดี๋ยวบัดนี้ ยุ่งอ่ะ
เอาก็สั่งแล้วเจ้านอนอยู่มันจะได้
ก็ปิดประตูแล้วก็เปิดหน้าต่างเอา ปลาทูทอดแม่ ใช่ถ้าทอดกรอบเลยเนี่ยกินได้ทั้งหมดเลยนะ
เหรอ
กินหัวน่ะแซ่บ
กินได้ทั้งหมดเลย พริกป่น พริกป่นพริกป่น
ปนปลาบ่แม่นพริกป่น
ป่นป่า ป่นปลาทู
อืม
แล้วก็ปลาทูทอดซ้ำนี่ครับกับผักสดครับ
อืม
ตอนนี้ครับ
ตำน้ำพริกไว้วันนั้น พ่อกับแม่กิน
<laughs>
สามมือกับสามมือมืดพอรอกัน
โอ้รัชนีก็ทำอร่อย
มาทำ
แล้วนี่สู้รัชนีได้ไหมเนี่ย ได้ครึ่งไหม
ทำกันนั่นเหรอ
เอาจริงๆแม่เอาจริงๆหนูว่าสู้
อยู่ได้
คือกันคือกันคือกัน
ไม่ได้นะ
คือไหม
อยู่ได้อยู่
คือ
<laughs> ตัวได้เยอะ
อ่าอร่อยอร่อยคือกันเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่แหวงนี่กินข้าวเหนียวอันที่มันตกพื้นบ่นะ
อืม
<laughs>
Okay. Yeah.